มีหลายคนถามว่า สมศรีกับบ้านเปลี่ยนสาว สมศรีก็เลยตอบไปแล้วเนาะว่า ไม่ไกลนะคะสองกิโลอันนี้สมศรีก็เดินไปจะออกกำลังกายบ้านสมศรีอยู่หลังตึกนี่นะคะสมศรีเดินไปค่ะ เพราะตรงนั้นเขามีแข่งรถ เมื่อวานที่สมศรีมาดูแข่งรถตรงนี้ แต่บ้านสาวดิวเลยไปอีก ประมาณ จากบ้านสมศรีไปบ้านสาวดิวสองกิโล
งานเกงานเกย์แล้วไง
เออ โอ้โห มึงจะใส่หัวเนี่ยนะ
เออ กูต้องให้มันเลิกก่อนสิ ถ้าไม่เลิกกูก็ไม่ไป
ชุดนางจะใส่ ใส่หัวแบบนี้เลยเหรอมึง
เออต้องเลิกงั้นกูจะให้น้องเบนใส่
วันวันอะไรนะ วันเสาร์เหรอ
วันเสาร์
ไม่รู้วันเสาร์นี้เหรอหน้านะ
วันเสาร์วันที่สิบหกใช่ไหม
สถานหน้าเนี่ย
เสาร์หน้านี้
อืม
เนี่ย
เดินไกลนะมึงตั้งแต่ไผ่สแปร์จนถึง
กูก็ว่าอยู่ กูก็จะคิดอยู่สองเส้น
ใส่รองเท้าส้นสูงอีก โอ้ยไม่ไหวหรอกจ้ะมึงต้องมีสามล้อ
แต่ว่าถ้าส้นสูงสีดำนะกูใส่ได้อยู่รถนั้นน่ะกูใส่ได้อยู่
มึงได้ก็จริงนะ แต่มันไกลมากเลยนะมึง
แล้วมึงรู้ไหมว่ากูจะเช่ารถอ่ะกูจะเช่ารถอันนั้นน่ะเช่ารถเขาตรงเนี้ยแล้วคริสเตียนใบน่ะ
เดินกี่กิโลอ่ะ
ที่บ้านเป็น
เออรถสามล้อนะ
เออสามร้อยไร่พี่ปาน
ไอพีเอปั่นใช่ถ้างั้นอะได้
เออแล้วกูแล้วกูกับอีตังกัน
ถ้าไม่ไหวก็นั่ง
อืมโอ้ยมันก็คิดดูสิว่า
ทำไม เอ่อเจ๊เจ๊พิมพ์ก็มีรถนะนะ
หมายถึงว่า คนที่เขารู้จักโต๊ะแต่งนะ
มันเปลี่ยนจะไปเที่ยวดิสโก้มันแต่งตัวเป็นร้อยรอบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะแล้วนี่เห็นปะ
คนเขารู้จักแต่งเขารู้ เขารู้จักว่ามี
นั่น
character ของเขาแบบ
เออ
มันก็ดีอ่ะไม่ใช่ว่าไม่ดีก็เหมือนพี่นี่แหละ
แล้วก็มันพัดสิกันโอ้
มึงมาถามกูตอนนี้นี่ อยากให้อยากให้ใครชมกูก็บอกเขาไปเลย
เมื่อวานนี้กูนั่งมึงนั่งตรงนั้นน่ะกูถ่ายยายคนนั้นมันด่าอีก กูบอกมึงเอาสมองไปเช็คบ้างนะ แต่ละวันนะมึงหมดแต่ไปด่าเพจนั้นเพจนี้
ได้
เอาสขอความกรุณาเอาสมองบ้าๆของมึงไปเช็คโรงพยาบาลบ้างเดี๋ยวจะเป็นหมาบ้านะกูบอกไล่กัดคนนั้นคนนี้กูเลยพูด
สามเท่าไหร่
มาดูนางแต่งตัวสรุปแล้วจะไปชุดไหนจ๊ะ
ผมว่าผมว่าไม่แน่กับเสื้อสีขาวตัวนี้แหละ
อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม ฉันกำลังกุ้มใจเรื่องนี้แล้วก็เรื่องนั่นอยู่
กูดูลักษณะแล้วละเย้ย
เดี๋ยวฉันก็เปลี่ยนอีกแหละ
เปลี่ยนเลย
เสื้อสี สำหรับพี่นะเสื้อสีฟ้าเนี่ยสวย
ก็ปล่อยให้นางลังเลกูไม่ต้องพูดอะไร
เอาที่ตัวเองชอบก็แล้วกันเนาะเออ
เออ
เดี๋ยวฉันต้องลืมออกเดี๋ยวคิดไม่ออก
เนี่ยเห็นไหม แล้วมีเหล้าอยู่ไว้ไว้ขาวขวดนั้นอยู่ในตู้เย็นนะไม่ไม่ไม่กินนะ
อาจจะไปเที่ยวดิสโก้ดิสโก้กัน เมื่อก่อนเรามีกลางแจ้งแล้วเมื่อก่อนเราไปกลางแจ้งเนาะ
อย่า
ในป่าในเขาในหาดอะไรก็
แต่พวกไอ้แมตินนะกูชอบไปกับพวกไอ้แมตินกูไปชอบชอบปาร์ตี้แบบนั้นน่ะ
อืม ในป่า ถือรองเท้า
ในป่าน่ะน้องเบน
ฝุ่นตลบอบอวน
เออฝุ่นตลบอบอวนแบบอุ้ยแต่เลิศนะเขาจะไปจัดในป่ากันน่ะ เลิศ
ในป่าในอาม่าน่ะ เออ
อืมทางไหนเขาก็จัดกันน่ะบางทีก็ไปบ้านล้างนะ
อืม เออ
<laughs> กูชอบแบบนั้นมากเลยเดี๋ยวนะ
กว่าจะรอแท็กซี่ เดิน
อย่าไปดูกันนะเออ
เดินลุยน้ำบ้างลุยป่าบ้างออกมา
อุ้ยสารพัดไปแต่มันเลิศ
เขาขอ statement วันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่
ที่แปด
เออวันนี้
อืม
เป็นส่งไปให้เขาแล้ว
เออแล้วอะไรอีกเลยแล้ว
ก็ต้องรอ
อืม มันหาว่ามันหาว่าส่งเงินไม่เข้ากูจะให้กูว่าเข้าได้ยังไงเนาะ
เอาเขาก็ต้องเอา
ไปยังไงนะนั่งรถเมล์เหรอ
เอ๊ะหาอีเปโทดิเดี๋ยวไปหาอีเปโทดิสิ
นั่งรถ ฮะ
เออ เข็มขัดแบบนี้ กูไม่เข้าใจนะ <laughs> เสร็จแล้วทำไงวะ
ไม่เคยมี เอ้า
เดี๋ยวแล้วก็ เดี๋ยวมันเราค่อยๆเอาเข้าไป ถ้าเอาเข้าไปไม่ได้ก็เสียบทางนี้ไป
ได้
มันต้องดีไซน์ได้ อืมนั่นแหละ
แล้วตรงนั้นจะไปตรงไหนอ่ะ
ฮะ
หัวมัน
แล้วก็
เอาหัวมันติดยังไง เอาแต่งตัวให้กันเอา
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
คนหนึ่งจะไปเที่ยวคนหนึ่งจะอยู่
มันจะเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ
เนี่ยหรือเอาสอดเข้าไปในอีกรูนึงแล้วก็ให้มันติดกันแล้วทั้งที่จริงแล้วตัวเนี้ยจะสวยถ้าเอาตัวนี้ไปข้างหน้าแล้วดึงพวกตัวนี้ไปข้างหลังเยอะๆเนี่ย
เออ ดึงไปข้างหลังเยอะๆ
มันจะเป็นอย่างเนี้ยมันจะโซ่ตัวเนี้ยอืม
เอาตรงนู้นมาไว้ข้างหน้า โซ่หัวมัน
ไม่ใช่หัวมันหรอกอะไรก็ไล่มันอะไรท่อมาอ่ะ
โชว์ลายน่ะ
อืม
มึงก็ซื้ออะไรแปลกๆใหม่ๆเนาะกูยอม
มันจะเก๋คนแต่งตัวก็ต้องรู้ซื้อ
สวยแล้วล่ะ เออ ไม่มี
มันก็ได้เห็นไหมมันก็เข้ากับกางเกงสีขาว
ไม่มีที่สอง ลงจากบ้านเพื่อนมาจากกลับบ้านละ พี่สาวมาอีกแล้วนุ่น
ถ่ายรูปยังนี่ถ่ายรูป
อ่าหนูจะกลับบ้านแล้วเจ๊มายังไงอ่ะ
โอ้โหดูเดินดูท่าเดิน ดูท่า
ทำไมเจ๊มาทางมาทางนี้มายังไง
อะไรนะ
นั่งรถเมล์มาเหรอ
นั่งปั่นจักรยานไปเร็ว
ปั่นจักรยานแล้วไม่มาโอ๊ยเสียงไปแข่งรถเขาล้อมหัวน้ำปุ่นปอนมันล้อมนั่นออกไม่อย่างนั้นล้อมรั้วสองชั้นสามชั้นเมื่อคนเข้าฮัลโหลบอยมันก็ลองทำนะฮัลโหลฮัลโหล my son โอ้โห sorry boy every that guy he gay นะ
อืม
he want to go disco in Ama now I say you go now oh too early เอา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 โอเค โอเค.